มันกี่ช่องด้วยหนึ่งสองสอง ตัวเล็กมันไปไหนแล้วอ่ะ ให้เทเบาๆเหรอ
ใช่เบาๆอีกนิดนึง
เอ้ยเอ้ย
ไม่เอาอ่ะ
โอ้มาเยอะมากเลย
ไปไปตรงนู้นก่อน
เออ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 เทเทอีกหน่อยนึงเทอีกหน่อยนึง
ตรงไหนบ้าง น้องขานับหน่อยกี่ตัวลูกนับดีดูดิ
นับดูสิ
นับดิ
หนึ่ง
กี่ตัว
นับไม่เป็น
นับไม่เป็นได้ไงหนึ่งสองสามสี่
เอา นับ
โอ้
ห้า
ดูกี่ตัวน่ะ
ดูนะถ่ายให้ดู
ตัวก่อน เทอีกนิดนึงนี่ลูก
แล้วเดี๋ยวจอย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  กินตัวบาเลย
นับดิลูกกี่ตัวเนี่ย ขายไม่กี่ตัวนับดิ
ยังไม่ได้
อ่ะนับได้ไหมอ่ะ
มันเยอะเกิน
มีสีอะไรบ้างดูดิมีสีอะไรบ้าง
ดูสีขาวยังยังตัว
ฮะ
ตัวนิ่มอยู่เลยอ่ะ
สีไหนนะ มีสีอะไรบ้าง
สีอะไร
อุ้ยมันว่ายค่อยค่อยค่อย
สีเหลือง นี่สีอะไร สีอะไรบ้าง
น้ำตาล เรียกอาบ้างกินอ่ะ
อือหือ
จะเต็มจะเต็ม เต็มเลย
เต็มเลย
แม่ อะไร โอ้ ไปเลย
อ่ะหนูยืนขึ้น
โอ้ย หมดแล้วเหรอ
ไม่หมด
ฮะจะกลับมานะกลับมา ไหนเปียกไหมลูกน้องเปียกไหมลูก
ขาเปียก
เหรอขาเปียกเลยเหรอ
ขาเปียก
ใกล้อีกหน่อยใกล้อีกหน่อยลูกมันไม่มันไม่โดนอ่ะเออ โอเค โอเคลบมันก่อนลบมันก่อน ลบก่อนลบก่อน มาแล้วมาแล้ว โอ้มาใหญ่เลยมาใหญ่เลยตอนนี้มาใหญ่เลย
โอ้โห
มาเยอะมากเลยโอ้โหโห โอ้แม่ก็เอาให้
เอาแลกกันแลกกัน งั้นหนูเอาเยอะๆไม่เอาแค่นี้ แล้วหนูก็หลบมา มันมากันเต็มเลย
แม่น้ำไม่ไม่ หางหางหางมันสีส้มด้วย โอ้โหโห
เยอะมาก เยอะมากจริงๆมาสิลูก เอามาให้มันอีกนะ ฮะเอามาให้อีก เอามาให้น้องครับ
เท้าเหรอ
น้องปลาคาร์ฟไง
ให้เลยลูก
ปลาคาร์ฟใช่เขาอายุน้อยกว่าหนู
ไม่ได้ ปลาคาขาไม่ได้กินหาแบบนี้เหรอ ใช่เหรอ
เอาเลยลูก
ไม่ ลูกหมาสวย เลยเลย
แบ่งกันนะ
กันนะอู้ ตัวเล็ก
แบ่งกันกิน
ตัวเล็ก
อ่ะเร็วหนูให้มันสิลูก
ตัวเล็กมันใบไหนอ่ะ
ค่ะก็น้องไม่ให้อาหารเขาอะค่ะ เดี๋ยวเอามาให้อาหารน้องครับสิคะลูก
ให้เลยให้เลย
ครับด้วย อืม อ่า เยี่ยมมาก
มันมีด้วย
โอ้โหเยอะมากเลย เอาให้เลยลูกให้เลย
ตรงนี้ด้วยเขามา
ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ราคาอยู่นี่เหรอ
ไปหาใกล้ๆอีกใกล้ๆอีกลูก เออลงในน้ำเลยเทลงในน้ำเลย
น้ำแม่น้ำ คุณค่า เลยจ้า โอ้ ถ้าซื้ออาหารบาวมาอีกแขกด้วยนะ
นะพอแล้ววันเนี้ย
พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่เนาะ
วันนี้สี่ขวดแล้วลูกพอแล้ว เดี๋ยวปลากินเยอะมันท้องแตกนะ ปลากินเยอะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวท้องแตกเลยปลากินเยอะไม่ได้นะมีนับดิกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเคมีกี่ตัวสรุปมีกี่ตัว สรุปว่ามีกี่ตัว
ไม่ทำแล้ว
อืมสรุปว่ามีกี่ตัวเนี่ย
ตัวเล็กมันไปไหนแล้วอ่ะ
ตัวเล็กเอามันมันสู้ตัวใหญ่ไม่ได้ลูกมันก็ไปอยู่ที่อื่นตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กไปอยู่ที่อื่นแล้ว
มันอยู่ไหนอ่ะ
ฮะตัวเล็กไปอยู่ที่อื่นแล้วตอนนี้ตัวใหญ่มันเยอะเยอะไง เอาให้เลยอาหารให้เลย อืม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 มาเลยเอาเลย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 น้ำ
ทำไมมันสู้กับตัวใหญ่ไม่ได้อ่ะ
อ๋อมันเล็กอยู่ตัวเล็กก็ไปกินตรงนู้นน่ะลูกเล็กกินตรงนี้ไม่ได้ ตัวเล็กกินตรงนี้ไม่ได้
ตัวเล็กมันกินกับคนอื่นเหรอ
ใช่ตัวเล็กกินตรงนู้นน่ะลูก น้องตัวใหญ่น้องกินตรงนี้เอาเทให้น้องเลยเทให้ให้ อือหืออื้อหือ
ข้าวข้าวเรา
ฮัลโหลเหรอฮัลโหลเหรอ